สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนเดี่ยวค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านคาซาซิตี้เพิ่มสินวัชรพล อยู่เพิ่มสิน สี่สิบแปด เรานี่เองค่ะ ถนนเพิ่มสินนะคะ บริเวณนี้เป็นชั้นสองของห้องลูกค้า ลูกค้าต้องการติดตั้งงานเหล็กดัดประตู เดิมทีงานประตูของลูกค้าเป็นกระจกอลูมิเนียมบานสำเร็จรูป ติดตายหนึ่งบานเลื่อนหนึ่งเลื่อนเปิดไปแบบนี้นะคะ มีช่องแสงด้านบนแบบนั้นนะคะ งานเหล็กดัดต้องเลื่อนได้ตามรูปกระจกนะคะ เราเลื่อนปิดไปแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีมือจับให้นอกใน จะมีหูช้างให้ด้านใน แต่ไม่มีด้านนอกนะคะ เพราะเราไม่ปีนจากชั้นสองไขเข้ามาข้างในค่ะ เราล็อกจากด้านใน กุญแจจะมีกุญแจคอมาให้ทั้งหมดสามดอก ลูกค้าสามารถล็อกไปแน่นๆแบบนี้เลย ล็อกแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมได้อีกหนึ่งล็อกนะคะ เราเสริมที่หูช้างเรา เราล็อกแน่นๆกันไปแบบนี้เลย แบบนี้ล็อกแล้ว ลูกค้าสามารถเปิดประตูเหล็กดัดแบบนี้ เปิดกระจกทิ้งไว้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย คนในไม่ออก คนนอกไม่เข้า มีมุ้งลวดถอดล้างทำความสะอาดได้ ยังมีลมเข้าอยู่เลยนะคะ ลูกค้างานเป็นงานอบขาวนะคะ รายเรียบโมเดิร์น ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัด ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนเดี่ยวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ